กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew Rampage วันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึง aew Rampage เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสรุป aew Dark กันก่อนนะครับ เอาล่ะ aew Dark Elevation นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คู่แรกนะครับ แท็กทีม แปด คนไนล่าโรส เดอะบันนี่ เอมิซากุระ ไดเมนเต้ นะครับ เจอกับ จูเลียฮาร์ต เลล่าเฮิร์ช เรียวมิซุนามิ นะครับ แล้วก็สกายบู ไนล่าโรส เดอะบันนี่ เอมิซากุระ แล้วก็ไดเมนเต้เนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่สอง แอนนาเจ ไทคอนที่ครับ เจออลิส คาวลี่ แล้วก็มิสาเคต แอนนาเจ กับไทคอนที่เอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สาม ซานตาน่าโอทิสครับ เจอไบรเดนลี แล้วก็อิซายามัว ซานตาน่ากับโอทิสเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่สี่ โทนี่นีทครับ เจอกับวิกคาปรี โทนี่นีทเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า The Dark Order นะครับ The Hardy Family Office The Hardy Family Office เอาชนะไปได้ครับ คู่ที่หก เจลิทัลครับ เจอ เทรตันสตอม เจลิทัลเอาชนะไปได้ คู่ที่เจ็ด แท็กทีม แปด คนนะครับ อเล็กเลโน จอห์นซิลเวอร์ แล้วก็วัสตี้บอลนะครับ เจอ อะเคลมิด คาออสโปรเจกต์ นะครับ อเล็กเลโนกับจอห์นซิลเวอร์ แล้วก็เดอะวัสตี้บอลเนี่ยเอาชนะไปได้ aew Dark ครับทุกคน aew Dark ครับ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คู่แรกนะครับ วาโลชอนสเปียร์ เจอกับแบร์คันที่นะครับ วาโลกับชอนสเปียร์เนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่สอง เคลินคิงนะครับ เจอกับเลเน่มิเชล เคลินคิงเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม ซานตาน่าโอทิสนะครับ เจอไบรดันกอร์ แล้วก็กัสเดลาเวกา ซานตาน่ากับโอทิสเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สี่ สกายบูครับ เจอลาโซล่าเนกลา สกายบูเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้า อาเรนแองเจิลครับ เจอไมค์ลีด อาเรนแองเจิลเอาชนะไปได้ คู่ที่หก เรียวมิซุนามิครับ เจอดานี่จอร์แดนนะครับ เรียวมิซุนามิเอาชนะไปได้ คู่ที่เจ็ด เดอะบูชเชอร์ครับ เจอกับไมเคิลมาร์ติเนส เดอะบูชเชอร์เอาชนะไปได้ คู่ที่แปด จูเลียฮาร์ตครับ เจอเนคิตะไนท์ จูเลียฮาร์ตเอาชนะไปได้ คู่ที่เก้า อินโฟโนครับ เจอเลแจส อินโฟโนเอาชนะไปได้ คู่ที่สิบ เลล่าเฮิร์ตครับ เจอซาฮาร่าเซเว่น เลล่าเฮิร์ตเอาชนะไปได้ คู่ที่สิบเอ็ด โทนี่นิดครับ เจอดีมาราโกเจมส์ โทนี่นิดเอาชนะไปได้ คู่ที่สิบสอง แมตต์ฮาร์ดี้กับโยราโจนนะครับ เจอบารอนแบล็กแล้วก็พินส์อาบาเลาะนะครับ แมตต์ฮาร์ดี้กับโจราโจนเนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่สิบสามครับ อีธานเพจเจอกับฟูเอโกเดลโซนะครับ อีธานเพจเอาชนะไปได้ คู่ที่สิบสี่ อดัมโคครับ เจอแอนโทนีกรีน อดัมโคเอาชนะไปได้ เอาล่ะนะครับ เราเข้ามาสู่ aew Rampage วันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ใน aew Rampage เปิดมาด้วยการชิงแชมป์ ที เอ็น ที ครับ โทนี่นีเจอกับแซมมี่กาวาร่า แมตช์สนุกดีนะทุกคน ชิงแชมป์กันมันหยดมากๆ อัดกันหนักจริงครับ แล้วก็แต่ละท่าเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆ โทนี่นีเนี่ยปล้ำได้ค่อนข้าง clean แล้วก็ปลอดภัยมากนะครับทุกคน บางท่าดูเวอร์ แต่ว่าลงมาแล้วมัน safe สุดๆ ในด้านของแซมมี่กาวาร่าเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่าเขากระโดดซีซัวมากขึ้นนะครับ คือเน้นท่าเวอร์เวอร์ไว้ก่อน ลังกาเยอะๆไว้ก่อน แต่ว่า หัวจะลงแขนจะลงขาจะลงไปที่คู่ต่อสู้เนี่ยโดนอะไรก็โดนอันนั้น ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายในสายตาผมนะครับ ตอนจบเนี่ยแซมมี่กาวาร่าใส่ จี ที เอช กดนับสามไป ตัดภาพมาที่คริสเตียนเคจนะครับ คริสเตียนเคจบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราคือ rank หนึ่งของลีกแท็กทีม ก่อนหน้านี้เนี่ยลูชาบราเธอร์เอาชนะยังบักไป และกลายเป็นแชมป์ใหม่ตัดหน้าเรา แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราพร้อมมากๆ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นแชมป์แท็กทีมอย่างแน่นอน ตัดภาพมาคู่สองนะครับ เจดคาเกลเจอกับเจไนคายนะครับ เริ่มแมตช์มาเจดคาเกลก็ใส่เจเด็ดเอาชนะไปได้เลย หลังจบแมตช์นะครับ เจดคาเกลเนี่ยกระทืบซ้ำ แต่ว่าทันเดอร์โรซ่าก็ขึ้นมาช่วยจนกรรมการต้องมาแยกไปนะครับ ตัดภาพมาที่ซูเปอร์คริส นะครับซูเปอร์คริสบอกว่าออเรนคาซิดี้ นายเสนอหน้าออกมาตอนที่ฉันกำลังจะเป็นคนบรรยายข้างสนาม นายต้องการแย่งซีนจากพวกเราใช่ไหม และ The Best Friend พวกนายกวนโอยมากเกินไปแล้ว เอาอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้สู้กันง่ายๆ ยังบักจะกลับเข้าสู่การปล้ำลีกแท็กทีมอีกครั้ง และพวกเราจะจัดการพวกนายเอง ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับ แพกถูกถามว่า จะปล้ำยังไง เมื่อมีตาเพียงตาเดียวนะครับ แพกบอกว่านี่นายเห็นว่าฉันตาบอดเหรอวะ ไม่เลยฉันยังสู้ได้ และคืนนี้คือการแก้แค้นให้กับเรฟินิก เอฟ ที อาร์ บอกว่าแก้แค้นอะไรของพวกนายวะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยควรจบตั้งแต่ใน Full Gear แล้วด้วยซ้ำ แต่ไม่ต้องห่วง เอฟ ที อาร์ เนี่ยจะกลายเป็นแชมป์แท็กทีมสมัยที่สองอย่างแน่นอน ตัดภาพมาคู่สามนะครับ แพ็กกับเพนเอลซิโลเมียโนนะครับ เจอกับ เอฟ ที อาร์ ตัวแมตช์ก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งสองฝั่งปล้ำกันได้แบบเมามันจริงๆ คือทั้งสี่คนอ่ะมีเทคนิคการปล้ำที่ดีอยู่แล้วไง และในด้านของ เอฟ ที อาร์ เนี่ยเขาก็ใช้ในเรื่องของเทคนิค แล้วก็การฉวยโอกาสในการปล้ำได้ดีกว่า เนื่องจากตัวเองเป็นฝ่ายตัวโกง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการปล้ำลีกแท็กทีมมากกว่า นะครับ เพราะว่า เอฟ ที อาร์ เนี่ยในแมตช์นี้เนี่ยเขาเป็นคู่แท็กทีมกันจริงๆ ต่างจากฝั่งของแพ็กแล้วก็แพนต้านะครับ แต่ด้วยความที่ ฝั่งของแพนต้าแล้วก็แพ็กเนี่ยก็มีฝีมือไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้การต่อสู้เนี่ยสูสีเป็นอย่างมาก ตอนจบนะครับ มาลาไคแบ็กเนี่ยขึ้นมาพ่นสารเขียวใส่ตาแพ็กก่อนที่จะโดน เอฟ ที อาร์ รวบกดไป หลังจบแมตช์นะครับ แบ็กขึ้นมาควักลูกตาของแพ็ก สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เจดคาเกลกับทันเดอร์โรซ่าครับออกมาซัดกันท้ายแมตช์ เหตุการณ์ที่สองครับยังบักบอกว่าจะกลับสู่ลีกแท็กทีม เหตุการณ์ที่สามครับมาลาไคแบ็กมาพ่นสารเขียวใส่ตาของแพ็ก สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน ชิงแชมป์ ที เอ็น ที ครับโทนี่นีทเจอกับแซมมี่กาวาร่าแซมมี่กาวาร่าป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่สองครับเจดคาเกลเจอกับเจไนคายนะครับเจดคาเกลเอาชนะไปได้ คู่ที่สามแพ็กกับแพนท่าเอลเซโรเมียโนนะครับเจอกับ เอฟ ที อาร์ เอฟ ที อาร์ สามารถเอาชนะไปได้ แมตช์สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยสนุกดีนะครับ แต่ก็คือเรียกได้ว่ามีแค่สองแมตช์นั่นแหละ เพราะว่าคู่สองใช้เวลาไม่เกินห้านาทีเลยทุกคน คือ มันเป็นเนื้อเรื่องแหละให้คนได้เห็นแหละก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่า มันยังเป็นการบิวเจดคาเกลไปเรื่อยๆในในสายตาผมนะก็ต้องหาคนมายำซึ่งถ้าจะเอานักมวยปล้ำที่มีชื่อในค่ายมาให้เจดคาเกลยำด้วยท่าไม้ตายท่าเดียว ก็จะค่อนข้างน่าเสียดาย แล้วก็เสียคุณภาพของนักมวยปล้ำคนที่มาโดนไปซะส่วนใหญ่นะฮะก็เลยเอานักมวยปล้ำอะไรก็ไม่รู้อะมาโดนซะก็แพ้ไปง่ายๆ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยผมชอบโทนี่นีทมากนะครับ เพราะว่า ท่าปล้ำของเขาอะค่อนข้าง clean มากๆทุกคน clean ในที่นี้หมายถึงปลอดภัยนะครับ แล้วก็เห็นชัด คือถ้าพี่แกเนี่ยเห็นชัดมากว่าโดนอะไรแล้วก็เจ็บตรงไหน นะครับ การปะทะเนี่ยไม่มีจุดเสี่ยงเลยทุกคน คือมันมีช่วงหนึ่งที่พี่แก moonsault ลงมานะครับ โดนขาของแซมมี่กาวาร่า ประเด็นก็คือว่าแซมมี่กาวาร่าเป็นคนจัดตัวเองเว้ยที่นอนไกลไปหน่อย เพราะว่า move ก่อนหน้านั้นอ่ะมันคือการกระตุกคอแล้วแซมมี่ก็นอนลงไปที่พื้น แซมมี่ต้องนอนจัดมุมเพื่อที่จะรอโดน moonsault แต่ว่าพี่แกก็นอนสบายไปหน่อยผิดที่ผิดทาง ไอ้นั่นก็เลยกระโดดลงมาตามที่ตัวเองกระโดดก็เลยโดนไปที่ขานะครับ แต่ว่าในด้านของแซมมี่กาวาร่าทุกคนตอนที่พุ่งออกมา corkscrew suicide dive อ่ะอันนั้นน่ากลัวมาก เพราะว่าเข่าของพี่แกเนี่ยหมุนมาแล้วเข้าหัวโทนี่นิดเต็มๆเลยครับ จนกรรมการอ่ะต้องลงมาเช็คข้างล่างเวทีเลย เรารู้สึกว่าโห เหี้ยอันตรายเอาเรื่องนะ การที่กระโดดมาและเข่าลงหัวแขนลงหัวค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับ และด้วยความเร็วที่กระโดดออกมาสุดตัวเพื่อให้พ้นเชือกอ่ะ ความแรงมันคือแรงมากๆนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแซมมี่กับวาร่าก็ใส่ six thirty ลงไข่ของมิโลไปแล้วทีหนึ่งนะครับ คือ มิโลแหกปากร้องจากเลยอะนะครับ เพราะว่าพี่แกไม่ได้กระโดดแล้วลงไปที่ที่หน้าอกนะครับ แต่ว่าไปลงตรงแบบกระดูกเชิงกรานอะนึกออกไหมโดน มิโลน้อยเข้าไปเต็มๆอ่ะโหเอาเรื่องนะครับ คือแซมมี่กับวาร่าเก่งแหละนะครับ คือเก่งเลยทักษะดี แต่เรารู้สึกว่าการปล้ำของเขาเนี่ยค่อนข้างอันตรายสำหรับคู่ต่อสู้ไปสักนิดหนึ่ง คือมันมีความเสี่ยงในทุกๆ ครั้งที่เขากระโดดลงมานะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าในฐานะของนักมวยปล้ำอ่ะ อันนี้แม่งแม่งไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่า นักมวยปล้ำมันต้องช่วยเหลือกันทั้งสองคนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราซีซัวใส่นั่นนี่นู่นอ่ะแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี นะครับ ในด้านของแมตช์แท็กทีมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ปล้ำกันได้ว่องไวแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะมากสำหรับ เอฟ ที อาร์ คือทุกอย่างมันดูลงตัวดีอ่ะก็ถือว่าเป็นการปล้ำที่ที่สนุกแหละ เกือบ ยี่สิบ นาที เอาเอาจริงๆนะ คือนานมาก แต่ว่าก็ดูได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนในด้านของแบ็กกับแพ็กเนี่ยก็ยังไม่จบเรื่องราวกันนะครับ ก็วนๆกันไปอ่ะ คือตอนแรกเนี่ยแบล็กตีกับโคดี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปจับคู่กับอันดาเด้แล้วก็ไปจับคู่กับโคดี้นะฮะ ไปจับคู่กับแพ็กนู่นนี่นั่น วนๆกันไปวนๆกันมา กลายเป็นว่ามาลาไคแบ็กมีเรื่องกับแพ็กเฉย แล้วก็โคดี้โรสไปสะสางบัญชีกับอันดาเด้ ซึ่งแบบ อ้าวทำไมเริ่มกับจบมันคนละเรื่องกันวะนะครับ ตอนนี้เนี่ยในฝั่งของโคดี้กับอันดาเด้ก็น่าจะจบไปแล้วนะ นะครับ ถึงขนาดว่าจุดไฟเผาโต๊ะโยนใส่กันแล้วเนี่ย น่าจะไม่ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วนะครับ หวังว่า มันจะไม่มีแบบ แมตช์หน้ามาลาไคแบ็กเจอกับแพ็กและอันดาเด้ขึ้นมาอีก แล้วก็โคดี้วิ่งออกมาช่วยอีกอะไรเงี้ย หวังว่ามันจะไม่มีแล้วนะ หวังว่าแมตช์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นการตัดสินระหว่างแบล็กแล้วก็แพ็กไปเลยนะครับ ก็คิดว่าถ้ามันจบ มันก็น่าจะดี เพราะว่าก็จะได้กระจายเนื้อเรื่องไปเจอคนอื่นบ้าง นะครับผมเอาละ aew Rampage วันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ มากน้อยไปยังไงขออภัยด้วย ใครที่ชอบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ